สว่างไหมเนี่ย
ได้ปะวะ
เออได้นี่
ได้ ระวังหน่อยดีป่ะ
นี่เออ
เนี่ย
เขินโยธามากใช่ EP นี้ผมเขินมากแล้วคนเยอะมากเลยนะที่มาดูกันน้องผมเนี่ย
จริง
ร้อนหน่อยจ้ะ
นิดนึง
เอามาเปิดกระจกให้
ได้ เรายังไงให้มันเห็นก็กูแบบนี้
เออนี่ ไฮ
พี่น่ารักมาก
เอาบอลได้แดง ใช่ อ๋อเล่าให้ฟังก่อนไอ้วันที่พาไปเชียงใหม่ใช่ไหม
อืม
คือต้าทักมาบอกผมว่าต้าอยากไปไหว้พระ
อยากไหว้พระสักที่
ใช่แต่ผมมันเป็นคนคริสต์นะปกติไม่ค่อยไหว้พระไม่ก็มีบ้างก็เพราะว่าแม่เป็นแบบพุทธจีน
อืม อ่า
ก็เลยอ้าวโอเคแล้วตอนแรกกะจะไปแค่วัดใกล้ๆกัน
อือฮึ
แถวจังหวัดใกล้ๆแล้ววันนั้นเราไปถ่ายงานรวมกับเพื่อนผม
ครับ
กับน้องชายผม
กับไอพี่เอ็ดกับวิลเลียม
กับวิลเลียมกับเอสแล้วเสร็จปุ๊บก็เลย ถามทุกคนนะทุกคนมีแต่ตอบไปเลยว่าเฮ้ยต้องไปเชียงใหม่
ใช่
ไม่ว่าจะถามกี่คนนะใช่ป่ะจ๊ะ
ไปหลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจเราแบบอะไรหลายๆที่อะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าต้องไปเชียงใหม่ผมก็เลยบอกอ่ะถ้าจองตั๋วเครื่องบินเลย
อะไรยังไงเออ ใช่ เราก็เอาไหม
ก็ไปเลย
เราเอาไหมไป เราก็จองตั๋ววันนั้นเลย
ไปเรียบร้อย เรียกว่าเป็นซุปเปอร์ซุยทริป จริงมีเหตุการณ์อะไรเกิดมากมายเพราะเราไม่ได้วางแผนกัน
<laughs> สุดๆเลยฮะ
เราตกเครื่องกันด้วยวันนั้น
คือต้องบอกอย่างเราจริงๆเราต้องขึ้นเครื่อง5 โมงนะ
ใช่5 โมงเสียงกัน2ต่อ
แต่ยังไงแต่เรา
นั่งกินข้าวซอยไก่อยู่ นั่งกินข้าวซอยไก่ก็เลยทำให้ตกเครื่องครับ
ครับ ใช่ฮะสายไป5 นาทีก็เลย
ใช่
จบเลย
ดีใจนะผมขอบคุณมากเลยนะขอบคุณกับน้องๆมากเลยคุยกันทุกวันนะว่า
อืม
ซีรีส์มาถึงทุกวันนี้ได้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะขอบคุณที่ส่งพวกเราทั้งเรื่องนะไม่ว่าจะแบบฟอร์ดบุ๊คเพอร์เซนต้าจูเนียร์มาร์คได้ถึงขนาดนี้แล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนอูบูม
ใช่ ครับ อืม
มาร์คปูนหลายๆหลายๆเพื่อนหลายๆคนอีกเยอะแยะมากมายนะครับขอบคุณจากใจมากที่ชอบพวกเรามากๆเนี่ย
มาร์คปูน ครับผม อืม ขอบคุณนะครับผม
จริงๆ
นี่ ยังไงอะ
ชอบแบบว่า EP นี้คนชอบมาก
ชอบ
ผมก็ชอบมาก
ผมก็ชอบมากเหมือนกัน เมื่อวานเป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อย <laughs> ร้อย
<laughs>
<laughs> แต่ไปกับน้องนี่ก็หายแล้ว
และเออ สนุกนะสนุกไปเที่ยววัด
สนุกแล้วแบบได้ทำแล้วผมกับต้าเป็นคนแบบคล้ายๆกันอ่ะ
เออ
มันทำอะไรมันง่าย
เนาะ มันด้วยความที่เราเป็นคนชิลด้วยกัน
จริง มันคือนิสัยเหมือนกันเกิน 80% นะ จริง
<laughs> ผมว่าเกิน
แล้วก็สลับกันครับ
อืม
พี่เพิร์ธอะไรเพิ่งดูซีรีส์จบ ใครยังไม่ดูไปดูได้ย้อนหลังที่ VTV นะครับ
ครับผมต้องบอกเลยว่า uncut ห้ามพลาดนะทุกคน
ใช่
uncut นี่
โอ้โหเขาดูแล้วตะ
ฮอปมาก อยู่แล้ว
กี้ผมดูแต่เวอร์ชันทีวีไป
ใช่
แต่ต้าหนีไปดูเวอร์ชัน uncut มา
ผมก็นั่งดูข้างๆพี่ไม่ยอมดูผมไง
อะไรนะ เขิน <laughs> คนเยอะมาก ซีนแบบนี้มันต้องแบบคนเยอะเกิน
มันต้องดูน้อย
spoil อาทิตย์หน้าโอ้โหผมว่าฮอปขึ้นไปเรื่อยๆเลย
spoil อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเราก็ โยธากันเป็นแฟนกันเลย
คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน เอ้ยไลน์มันก็มันดี ปกติคือพี่ไม่พูดเลย
ไม่พูดใช่ไหม
ไม่ถ้าสมัยก่อนนี่ไลฟ์ไม่ได้
เพราะมีผมไงพี่เลยพูด
อันนี้
นั่นแหละ
<laughs> มันจะฮอปอ่ะ
ไอ้เนี่ย แต่ตอนเนี้ยมันไม่เห็นหน้าว่ะ
ซันต้าชอบตุ๊กตามากๆนะครับสามารถส่งมาได้
ฮะ
จริงๆต้าก็ชอบ
โอ้โห
แล้วต้าจะมา unbox ให้ทุกคนได้ดูกัน
เอออยากทำเหมือนกันนะคลิป unbox
unbox ของอะไร
อ่ะ
มา unbox ของไง
unbox ของ เดี๋ยวไปแกะกับพี่อ่ะ
อยากเจอทุกคนเหมือนกันนะคิดถึงกันนะ วันนั้นคนเยอะมาก
วันรวมพล
ใช่ไหม วันรวมคนเยอะ
ขอบคุณทุกคนมากครับผมวันนั้นไม่คิดว่าจะคนเยอะขนาดนั้น
ครับ
ไม่คิดเลย
เราไม่คิดว่า คนจะชอบเราเยอะขนาดนี้มันเกินแบบเกินคาดพวกเรามากๆก็ดีใจจริงๆ ที่ชอบพวกเรานะ
ใช่ครับ
บางคนมาตั้งแต่เช้าได้แล้วแบบเขามายืนรอมันมาจากต่างจังหวัดมา
ตี 5ก็ยังมีนะพี่ จริง
จากต่างประเทศอย่างนี้ต้องขอบคุณ inter fan ขอบคุณทุกๆท่านเลยจริงๆ
บางคนตากแดดตากลมอยู่ข้างนอกตั้งนาน คุณนะครับขอบคุณจากใจเลย เดี๋ยวพี่เพิร์ธจะเต้นให้ดูเป็นการตอบแทน
แต่พี่ ก็เหนื่อยนะพี่ก็เชียร์น้องอยู่ตลอดเวลา
นะ
พี่ก็เหนื่อยนะพี่ก็เชียร์แบบเชียร์น้องอยู่ตลอดเวลา
เจียร์ผมทำไมอ่ะ
เชียร์แบบเชียร์ให้กำลังใจ
อ๋อ
อะไร
จะหอมเกินนะ
เสียงเป็นคนแซวมากเลย <laughs> แล้วหนีกันขึ้นมาอยู่บนรถสองคน
ผมว่ามัน
ซินเจ้าซินเจ้าฮะ
เรียบร้อยแล้วแหละคนแซวเรียบร้อยแล้ว
นี่
EP 15ชอบมากเลย
16ผมว่ายิ่ง peak เลย
ยิ่ง
EP ส่งท้ายพวกเราส่งต่อให้คุณจูกับคุณมาร์กอะ
ให้ ใช่ EP หน้า
อือฮึ
EP หน้าผมพอเห็นตัวอย่างมาคร่าวๆแล้ว
อือฮึ เป็นไง เดี๋ยว
ต้องบอกเลยว่า EP หน้านี่ ยิ่งกว่า EP นี้ทุกคน
Santa love you. I love you too. Interfan, I love you so much. Thank for support.
Yes
We
R
นะจ๊ะ
นี่
We are the series
<laughs> ไม่ใช่
เอาไม่
<laughs> ไม่ใช่ Perfect 10 Liner
Perfect อะไรเนี่ย <clears throat> I love you so much เห็นไอ้ปอนในจุงมาแซว
เออ เห็นแล้ว
แหมมันบอกว่าขอคิวซันต้าไปซ้อม
เออ
สองคนนั้นยังไม่มีคิวเลยนะ
โอ้โห
โหเขาก็ไม่ว่างเลย
มีคนหนึ่งเป่าเค้กอ่ะ
ใช่คุณเปาเค้ก
อีกคนหนึ่งอยู่กับ
เขาถ่ายรูปกันอยู่ตอนนี้
นะ
ทั้งวงโอ้บูมเป็นคนหนึ่ง <laughs> อีกคู่หนึ่ง จริงครับยุบประกาศยุบวงง่ายกว่า
เฮ้ย
ไม่
ยังไม่อยู่วง ยัง
เดี๋ยวก็ซ้อมกันได้เดี๋ยวก็ซ้อมกันได้
เราจัดสรรเวลาได้อยู่แล้วเราแบ่งเวลามาซ้อมได้
จริงๆรอเพลงใหม่นะ
ได้
รอเพลงใหม่นะโหเลิศ
เอ้ยเอาจริงๆเพลงใหม่แอบเริ่มแล้วเริ่ม
แอบเริ่ม
แอบเริ่ม
เป็นแนวดนตรียังไงคร่าว
ๆเป็นแนว
spoil ได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อย่าเลยดีกว่า
ไม่พูดดีกว่าครับผม
เอาเป็นแนวกันแบบที่อยากทำ
แนวใช่ไหม
แนวแบบที่รู้สึกว่าอยากทำเนี่ย
ผมว่าเพลงเนี้ย
โหเหงื่อ
<laughs> เพลงเนี้ยโอ้โห คือมันน่าจะคงความ เฮ้ยมันพูดได้ปะวะ
อยากแนวไหนแบบตัวเองนะแบบแบบรู้สึกอยากทำ
ตัวผมเองนะอยากทำเป็นแนวแบบ ก็ แอบ deep ๆนิดนึง
deep
เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
เซ็กซี่เข้าใจแล้วมันแบบ feel สมัยใหม่เป็นแบบ
แบบดนตรีแบบเร็วๆหน่อย
ฮิปฮอปอะไรแนวนี้
อะไรอย่างนั้น เอา
จริง
พูดแค่นี้
ผมชอบวง Jasper มาก มีทั้งเพื่อนผมมีทั้งน้องชายผม มีทั้งรุ่นพี่ผมแต่อยากฝากวงนี้มากๆเลยจ้ะ
อันนี้ ผมก็ชอบเพลง Secret มากเหมือนกัน
อันนี้
เนี่ย <laughs> มีทั้งพี่ชายที่สุดที่รักของผมนี่
เหลือเดียวเหลือทูกีตาร์ จริงๆอยากเล่นกีตาร์กับน้องขึ้นเวที
เดี๋ยวผมควงกีตาร์โชว์
นี่รอดู เอาแบบไม่โดนหัวพี่ <laughs> จะควงไงก็ได้
สรุปกีตาร์หลุด
เฮ้ย สวัสดีไหม
พี่มาร์ค
ฮะ สวัสดีครับ
อุ้ย เอีย
สวัสดีครับ
น้องมาซื้ออะไรครับ น้อง
ถั่วไหมพี่ สองถุง20พี่ ไป
มา
พี่มาร์ค ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ร้อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงพวกเราไปแล้วนะ
ครับ
ดีใจมากขอบคุณมากที่แบบชอบซีรีส์พวกเราครับ
ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผม ก็ใกล้ละ ใกล้จะ ส่งต่อให้
ใกล้ส่งท้ายแล้วแต่เราก็ยังอยู่กันยาวๆเรายังอยู่กัน EP สุดท้าย
ใช่ครับไม่ได้หายไป
ส่งของพูดคืออะไร
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันบ่อยๆทุกคนจะได้ไม่ต้องคิดถึงเรา
นะ
จริง
เดี๋ยวเราแบบหาวันว่างๆเราไลฟ์คุยเล่นๆกัน
ได้จ้ะ
หาข้ออ้างคุยกับผมก็บอกมา
นี่ อุตส่าห์เลี้ยงปลาแซลมอน นี่อุตส่าห์เลี้ยงโถ่ไอ้น้อง
อะโถ
ได้เลย
ไปเชียงใหม่ได้กินแซลมอนอ่ะ
เดี๋ยวผมจะซื้อปลาทูให้คุณกินเหมือนเดิม คุณจะไม่ได้รับปลาแซลมอน
ผมอยากได้ข้าวซอยผมอยากได้ข้าวซอย
คุณอยากกินปลาทู ผมซื้อ
ผมอยากได้ข้าวซอยไปเชียงใหม่
ผมสั่ง มันเรียกว่าหอยอะไรนะ
ไออุนิ
อูนี่หอยเม่นเอ้ยพี่นิว
เฮ้ย
พี่นิวเราเลยครับ
พี่นิวครับ พี่กิฟ
พี่กิฟนี่
มันฮอปหรอ
ใช่คนที่สร้างพวกเรามา
บ้ามันจะเขินกว่าข้างในนะอยู่บนรถอ่ะ
นี่จะลงมาแล้ว
บนรถเลยเหรอ อันนั้นยังบนเตียงนะ
คุยเฉยคุย
ไลฟ์ TikTok เฉย
เอาเรียกว่าอะไรนะเออะไรนะ
ไออุนิ
อูนิผมสั่งอูนิให้น้อง
อืม
น้องไม่กินบอกว่าอะไรนะ บอก
ไม่
กินไม่ค่อยชอบ
ค่อยชอบ
อุตส่าห์สั่งนะชิ้นนั้นเลย
ชิ้นเอาอันนั้นคือพี่
จะสั่งไงให้
จะสั่งให้ผมเลยเหรอ
ใช่สั่งนั้นด้วย
อ๋อเหรอ
เออเพราะก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่
หวานเจี๊ยบ เอารู้งี้ไม่บอกผมจะได้กิน
ก็ซัดเข้าไปเลยมันก็อร่อยดี
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ชอบแหละ
ขอบคุณทุกคนนะเดี๋ยวไปละ
ไปแล้วมันเราอยู่นานเราจะเริ่มเขินแล้วครับผม
เราจะโดนแซวกันเยอะเกินไป
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาไลฟ์ด้วยกันบ่อยๆนะฮะ
เห็นไหมมืดไหม
นี่ บายครับ